เคยเจอไหมครับคนที่ชอบทำตัวเหมือนรู้ทุกเรื่องแต่พอเอาเข้าจริงกลับไม่ได้ฉลาดอย่างที่คิดพวกเขามักพูดจามั่นใจสุดๆแต่เมื่อลองฟังดีๆกลับเต็มไปด้วยช่องโหว่วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนโง่แต่อวดฉลาดมีพฤติกรรมแบบไหน และเราจะสังเกตพวกเขาได้อย่างไรเพื่อให้เรารู้ทันและไม่ตกหลุมพรางของคนเหล่านี้1มั่นใจเกินเหตุแต่ไม่มีเนื้อหาคนโง่แต่อวดฉลาดมักมีจุดเด่นที่สังเกตได้ง่ายคือ ความมั่นใจสูงเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีความรู้จริงๆก็ตามพวกเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นใช้ภาษาที่ดูเหมือนรู้ลึกแต่เมื่อ อพิจารณาดีๆแล้วคำพูดเหล่านั้น อาจไม่มีสาระสำคัญหรือขาดหลักฐานมาสนับสนุนทำไมคนประเภทนี้ถึงเป็นแบบนี้พวกเขาเชื่อว่าการแสดงออกถึงความมั่นใจจะทำให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองฉลาดบางครั้งพวกเขาอาจไม่รู้ตัวว่าความรู้ของตัวเองยังไม่เพียงพอ Dunning-Kruger Effect พวกเขาอาจต้องการยกสถานะของตัวเองในสายตาคนอื่น จึงเลือกใช้การพูดให้ดูฉลาด ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เวลาคุยเรื่องที่ตัวเองไม่รู้จริงแต่พยายามพูดให้เหมือนเข้าใจทั้งหมด เช่นเวลาคุยเรื่องเศรษฐกิจ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกเขาจะใช้คำศัพท์ที่ดูซับซ้อน แต่หากถามลึกๆ พวกเขากลับอธิบายไม่ได้การตอบแบบกว้างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงรายละเอียดเช่น เรื่องนี้ผมศึกษามาเยอะ แต่ถ้าถามว่าศึกษาจากแหล่งไหนพวกเขาจะอ้ำอึ้งหรือเปลี่ยนเรื่องงอคุยพูดในเชิงทฤษฎีเยอะแต่ขาดตัวอย่างหรือข้อพิสูจน์ที่เป็นรูปธรรมวิธีสังเกต ลองถามคำถามที่ต้องใช้ความเข้าใจจริงเช่นคุณคิดว่าเรื่องนี้มีผลกระทบอย่างไรในระยะยาว ถ้าพวกเขาตอบแบบกว้างๆเลี่ยงคำตอบหรือวกไปวนมาแสดงว่าพวกเขาอาจไม่ได้รู้จริงดูว่าสิ่งที่พวกเขาพูดมีข้อมูลสนับสนุนหรือไม่คนที่มีความรู้จริงจะสามารถอธิบายให้ หาใจได้ง่ายไม่ใช่แค่พูดให้ดูซับซ้อน เพื่อให้คนอื่นคิดว่าตัวเองฉลาดคนฉลาดจริงจะไม่พยายามทำให้ตัวเองดูฉลาดด้วยคำพูดที่ฟังดูหรูหราแต่จะใช้ความรู้จริงมาอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่ายในขณะที่คนอวดฉลาดจะใช้คำพูดที่ฟังดูดีแต่ขาดสาระหากเรารู้ทันเราจะไม่หลงเชื่อพวกเขาได้ง่ายๆครับ 2 วิจารณ์ทุกอย่างแต่ไม่มีผลงานเป็นของตัวเองคนที่อวดฉลาด มักชอบแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเมืองธุรกิจเทคโนโลยีหรือแม้แต่เรื่องที่พวกเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญจริงๆพวกเขาชอบทำตัวเป็นนักวิจารณ์คอยบอกว่าคนอื่น ทำผิดอย่างไรแต่กลับไม่มีผลงานหรือความสำเร็จของตัวเองมาพิสูจน์ทำไมคนเหล่านี้ถึงเป็นแบบนี้ พวกเขารู้สึกว่าการวิจารณ์คนอื่น ทำให้ตัวเองดูฉลาดและเหนือกว่าพวกเขาอาจกลัวว่า ถ้าลงมือทำเองแล้วล้มเหลวจะเสียภาพลักษณ์ที่พยายามสร้างขึ้นมาการพูดถึงข้อผิดพลาดของคนอื่นเป็นวัก ที่ทีง่ายๆในการดึงความสนใจโดยไม่ต้องมีความสามารถจริงตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คอยตำหนิวิธีการทำงานของคนอื่นแต่ไม่เคยลงมือทำเองเช่นวิจารณ์ว่านักธุรกิจคอนอนี้บริหารผิดพลาด แต่ตัวเองไม่เคยทำธุรกิจจริงคอมเมนต์เชิงลบกับทุกสิ่งเช่น รัฐบาลชุดนี้แย่ หรือ ระบบการศึกษาไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าถามว่าควรแก้ไขอย่างไรพวกเขากลับไม่มีคำตอบที่เป็นรูปธรรมชอบพูดว่า ผมทำได้ดีกว่านี้แน่ แต่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลยวิธีสังเกต ลองถามพวกเขาว่า ถ้าเป็นคุณคุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ถ้าพวกเขาตอบแบบกว้างๆหรือเบี่ยง ประเด็นนั่นแสดงว่าพวกเขาแค่พูดให้ดูฉลาดแต่ไม่มีคำตอบจริงดูว่าพวกเขามีผลงานที่เป็นรูปธรรมไหมคนที่เก่งจริงจะมีสิ่งที่พิสูจน์ตัวเองไม่ใช่แค่พูดลอย คนที่ฉลาดจริงมักจะใช้เวลาในการสร้างสรรค์ผลงานมากกว่าการวิจารณ์คนอื่น พวกเขาเข้าใจว่าการลงมือทำยากกว่าการพูด ดังนั้นถ้าคนไหนชอบพูดว่าเขาทำผิด แต่ตัวเองไม่เคยสร้างอะไรเลยเราก็ควรตั้งคำถามกับความน่าเชื่อถือของเขาครับ 3. พูดเยอะแต่ขาดเนื้อหาสาระหนึ่งในลักษณะเด่นของคนที่อวดฉลาด คือการพูดเยอะมากแต่เมื่อฟังดีๆแล้วกลับไม่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ พวกเขามักใช้คำพูดที่ดูซับซ้อน หรือพูดอ้อมไปอ้อมมาเพื่อให้ตัวเองดูฉลาดแต่สู่ได้ไม่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หรือใช้งานได้จริงทำไมคนเหล่านี้ถึงเป็นแบบนี้ พวกเขาเข้าใจผิดว่าการพูดเยอะทำให้ตัวเองดูฉลาดแต่ลืมไปว่าความฉลาดจริงๆคือการสื่อสารให้เข้าใจ จะง่ายบางครั้งพวกเขาอาจใช้การพูดยาว เพื่อกลบเกลื่อนว่าตัวเองไม่มีความรู้จริงในเรื่องนั้น พวกเขาต้องการสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูมีความรู้โดยใช้ภาษาที่ยากหรือซับซ้อนตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เวลาถูกถามคำถามง่ายๆพวกเขาจะตอบแบบยาวมากแต่จับใจความไม่ได้เช่นถามว่า ทำไมเศรษฐกิจช่วงนี้ถึงแย่แทนที่จะให้คำตอบที่กระชับและชัดเจน พวกเขากลับพูดอ้อมไปอ้อมมาเช่น จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก เพราะปัจจัยหลายอย่างเกี่ยวพันกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ ระดับมหภาคการเคลื่อนตัวของตลาดโลก หรือแม้แต่พฤติกรรมของผู้บริโภคในแต่ละช่วงเวลา แต่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมเศรษฐกิจถึงแย่ ใช้ศัพท์ยากเกินความจำเป็นเพื่อให้ตัวเองดูมีความรู้เช่นแทนที่จะพูดว่าต้องปรับปรุงการบริหาร พวกเขาจะใช้คำว่าต้องมีการพิจารณาปรับเปลี่ยนโครงสร้างเชิงกลยุทธ์ขององค์กรเพื่อตอบสนองต่อไดนามิกของตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งฟังดูซับซ้อนแต่จริงๆแล้วพูดเรื่องเดิม วิธีสังเกต ลองขอให้พวกเขาอธิบายสิ่งที่พูดให้สั้นลงถ้าพวกเขาทำไม่ได้แสดงว่าพวกเขาอาจไม่ได้เข้าใจเรื่องนั้นจริงๆดูว่าคำพูดของพวก ขาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือไม่คนที่ฉลาดจริง จะให้คำตอบที่ใช้งานได้ไม่ใช่แค่ฟังดูดีคนที่ฉลาดจริง ไม่จำเป็นต้องพูดยาวหรือใช้คำศัพท์ซับซ้อน พวกเขารู้ว่าความฉลาดคือ การอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่าย ถ้าเจอใครที่พูดเยอะแต่ไม่มีเนื้อหาสาระควรตั้งคำถามว่าพวกเขาฉลาดจริง หรือแค่พยายามทำให้ตัวเองดูฉลาดครับ 4 เชื่อว่าตัวเองถูกเสมอไม่ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คนที่อวดฉลาด มักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไปและคิดว่าความคิดของตัวเองถูกต้องเสมอพวกเขามักไม่เปิดรับความคิดเห็นที่แตกต่าง และอาจปฏิเสธข้อมูลใหม่ที่ขัดแย้งกับความเชื่อของตนเองทำไมคนเหล่านี้ถึงเป็นแบบนี้ พวกเขากลัวว่าถ้าต้องยอมรับว่าคิดผิดจะทำให้ดูไม่ฉลาด พวกเขาเชื่อว่าความรู้ของตัวเองสมบูรณ์แบบแล้ว ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมการยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น อาจทำให้พวกเขารู้สึกเสียหน้าตัวอย่างที่เห็นได้ชัด ถกเถียงกับคนอื่น โดยไม่สนใน จะเหตุผลหรือหลักฐานที่ถูกต้องเช่นเวลามีคนให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของพวกเขา พวกเขาจะพยายามหาเหตุผลมาโต้แย้งโดยไม่สนใจว่าเหตุผลนั้นมีน้ำหนักหรือไม่มองว่าคนที่คิดต่างเป็นคนโง่ หรือไม่มีความรู้ แทนที่จะพยายามทำความเข้าใจมุมมองของผู้อื่น ไม่ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง และมักจะหาเหตุผลมาอ้างว่า ไม่ใช่ความผิดของฉัน วิธีสังเกต ลองเสนอความคิดเห็นที่แตกต่างถ้าพวกเขาตอบโต้ทันที โดยไม่พิจารณาข้อมูลใหม่ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขาไม่เปิดรับความคิดเห็นของผู้อื่นดูว่าพวกเขาเคยยอมรับว่าตัวเองคิดผิด หรือไม่คนฉลาดจริงจะกล้ายอมรับเมื่อพบว่าตัวเองผิด และพร้อมเรียนรู้จากความผิดพลาดความฉลาดที่แท้จริงคือการรู้ว่า เราไม่ได้รู้ทุกอย่างและกล้าที่จะเปิดรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ถ้าใครยืนกรานว่าตัวเองถูกเสมอ โดยไม่ยอมฟังเหตุผล อาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขาแค่อวดฉลาดแต่ไม่ได้ฉลาดจริงครับ 5. มุ่งเน้นสร้างภาพลักษณ์มากกว่าพัฒนาตัวเองจริต งองอคนที่อวดฉลาด สนใจว่าคนอื่น มองพวกเขาอย่างไรมากกว่าการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นจริงๆ พวกเขามักจะทำทุกอย่างเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่นแม้ว่าความสามารถจริงๆ จะไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาแสดงออกมาทำไมคนเหล่านี้ถึงเป็นแบบนี้ พวกเขาต้องการให้คนอื่นยกย่องและยอมรับโดยไม่สนใจว่าตัวเองมีความสามารถจริงหรือไม่พวกเขาอาจกลัวว่าถ้าคนอื่นรู้ว่าพวกเขาไม่เก่งจริงจะเสียความน่าเชื่อถือพวกเขาให้ความสำคัญกับการดูฉลาดมากกว่าการเป็นคนฉลาดจริงๆตัวอย่างที่เห็นได้ชัดโพสต์หรือพูดถึงหนังสือเล่มใหม่ๆที่ดูมีความรู้แต่ไม่ได้อ่านหรือทำความเข้าใจจริงๆใช้คำศัพท์ที่ซับซ้อนในที่ประชุมหรือการสนทนาเพื่อให้ดูเป็นคนมีความรู้ทั้งที่เนื้อหาที่พูดไม่มีสาระมักจะอวดว่าตัวเองเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ไม่มีหลักฐานหรือผลงานที่พิสูจน์ได้จริงวิธีสังเกตลองดูว่าพวกเขามีผลงานอะไรที่พิสูจน์ความสามารถของตัวเองได้จริงหรือไม่ดูว่าสิ่งที่พวกเขาพูดสอดคล้องกับสิ่งที่พวกเขาทำหรือไม่คนฉลาดจริงจะให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์ไม่ใช่แค่คำพูดคนฉลาดจริงไม่จำเป็นต้องสร้างภาพให้คนอื่นเห็นแต่จะมุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น นอเรื่อยๆคนที่เน้นแต่ภาพลักษณ์ภายนอกแต่ไม่มีเนื้อหาข้างในอาจเป็นเพียงคนที่อยากให้ตัวเองดูฉลาดแต่ไม่ได้ฉลาดจริงครับถ้าคุณเจอคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ลองสังเกตดีๆว่าพวกเขาเป็นคนฉลาดจริงๆหรือแค่อวดฉลาดเพราะคนฉลาดที่แท้จริงจะมีเหตุผลเปิดกว้างและพร้อมเรียนรู้จากทุกสถานการณ์แล้วคุณล่ะครับเคยเจอคนแบบนี้ในชีวิตจริงบ้างไหมคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยผมอยากรู้ว่าคุณเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจ